โอเค วางกับดักไปปุ๊บวางกับดักปุ๊บมันตื่นปั๊บ <laughs> แต่ว่าตัวมันช้าผมตอนเช้าไม่ต้องกลัวนะเจ้าเมกาโลซอรัสมันโหดแค่ตอนกลางคืนนะอุ้ยผมคิดออกแล้วมาลงมานี่เลยพวกมึงอ่ะมึงเจอนี่ไงนี่ไงนี่ไงปั่นพายุซูมกล้องได้รอแป๊บนึง เดี๋ยว รู้เรื่องกูตายกันเป็นเบื่อตายกันเป็นเบื่อตายกันเป็นเบื่อ ดูแบบใกล้ๆคุณผู้ชมแล้วกดตีนะปุ๊บนี่เป็นไงล่ะมันแบบกระซวกนะน้ำลายกระเซ็นเลยอ่ะ เอ้ยณทำเลแห่งนี้มันช่างเหมาะกับการที่จะเป็นแหล่งที่พักพิงอาศัยของฉันจริงๆสำนึกซะบ้างแหละเจ้ามนุษย์ที่ข้าเนี่ยอุตส่าห์รับเลี้ยงเจ้า ถุยรับเลี้ยงบ้าอะไรล่ะจับมึงมาเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านครับผมอยู่ผมในเกม Ark Mobile แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะ รับภารกิจ พวกฆ่าก่อนอะไรแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยออกไปหาจับแล้วก็หาทำอะไรดีกว่า ขอทดสอบ test ระบบกันอีกสักหน่อยคือภารกิจไอ้ฆ่าดิวโลถ้าเกิดว่าเราฆ่าดิวโลครบ3ตัวเราก็จะได้ธนูบลูปินนะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับหน้าไม้ไอ้ช่วงต้นเกมแล้วผมก็มองว่ามันไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้คือพยายามเคลียร์ quest ไปด้วยนะครับผมเคลียร์ quest เคลียร์ quest เคลียร์ quest เป็ดปากเป็นไรเนี่ยเคลียร์ quest กัดไปโอเคเหลือ2ตัวนะครับผมอุ้ยแถวนี้ไม่มีแมงกะพรุนเลยหรือไงวะไม่เป็นไรค่อยไปหาแล้วกัน โอ้โห เป็นไงล่ะอย่างเท่ขึ้นมา อุ้ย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 ไทเซเลทอปไทเซเลทอปงั้นเหรอออร่าสีแดงก็ไม่ได้ช่วยให้เจ้ารอดหรอก อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงเนี่ย ตีซูมกล้อง น้องๆหลายคนที่ดูพี่นี่อาจจะเป็นโรคตีซูมกล้องแล้วก็ว่าได้นะครับผม มันเป็นอาการของคนที่ขี้เกียจสู้นั่นเองนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวอยู่ไหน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 ปึ๊บนั่นไงเป้าหมายอยู่ที่12นาฬิกาสวบมันเพื่อหวังผล <laughs> โอเค ดิโมโพดอนงั้นเหรอไอตัวนี้นี่ได้ข่าวว่าห้าวได้ข่าวว่าห้าวเจอท่าตีวงกว้างเข้าไปหน่อยเอาเพื่อนมันก็มามาดิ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 ปิวไปโน่นน่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมหอยทาก อุ้ยอุ้ยหมอเหม็งเลยหมอเหม็งเลย โอ้ทีแรกยังคิดอยู่ว่าจะจับตัวอะไรดีผมว่าเราจับหอยทากไว้ก่อนดีกว่าวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ พอดีกับที่บ้านเรามียาคูณ10ด้วยไงแต่ว่าก็ต้องไปเอาน้ำผึ้งมาทำพวกเค้กก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจระเข้จระเข้จระเข้ จระเข้จระเข้ เรียบร้อยสลบไปซะ ชอบยิงให้มันสลบก่อนนะแล้วก็ค่อยเข้าไปตี มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ Jesus นะทำไมถึงไม่ทำลูกดอกเหล็กไปเลยนี่มันไม่เล้าใจนะครับผมการยิงให้สลบแล้วค่อยเข้าไปตีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ฟินกว่านะ เฮ้ยลังบีเวอร์จะยังไม่เก็บแล้วกันเนาะคลิปนี้ไอของจากคลิปนี้แล้วนี่ยังไม่ได้ไปเก็บคืนเลยแม่งเออาขโมยแต่ลังบีเวอร์ไอฮานี่ไงนี่ไงมีภารกิจฆ่าหมี ไอภารกิจนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะได้เป็นปืนยาวบูปรินนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรับปืนลูกซองบูปรินที่ว่าฆ่าแมงมุมในถ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดว่าผมไม่ลืมอะเนาะ โอเคอันนี้เราก็เดินลัดป่าลัดเขาลัดดงได้อย่างชิวๆเลยนะครับผมขี่เจ้าสไปโนนะอ๋อ baryonyx level เท่าไหร่น้อง เลเวลเท่าไหร่เอ่ยเลเวลเท่าไหร่จ้าพี่ขอซองหน่อยขอซองหน่อยเอาทำไมเล่นตัวจังเลยวะเฮ้ย ปึ๊บเอามันหลบมันหลบมันหลบกล้องว่ะสงสัยตัวนี้มันอายกล้องนะครับผมเขินกล้องเหรอเราอ่ะเขินกล้องกูไม่ได้เขินกูอ้อมมาแดกมึงเอาไอ้เชี่ยนี่ เลเวล15ครับผม เลเวลน้อยเกินไปนะ <laughs> แต่นี้แหละเลเวลเยอะเดี๋ยวได้จับกันอีกไม่ต้องไปจับตัวอื่นแล้วมั้งเดี๋ยวเวลาเข้ามาในป่า redwood อย่างเงี้ยเดี๋ยวผม ต้องขอปรับเป็น low เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเพราะว่าภาพมันค่อนข้างจะดูยากนะแต่ว่า ดูยากแต่ผมก็ไม่พลาดที่จะหาเรื่องไอ้พวกนี้นะเฮ้ยมาสิมาสิเข้ามาให้หมด เอ็งคิดว่าเป็นมาเฟียแห่งป่า redwood หรือเป็นกุ้ยแห่งป่า redwood แล้วมันจะเก่งมากหรือไงวะเฮ้ยแถวนี้จะมีหมีไหมเนี่ย อุ้ยหอยทากหอยทากตรงนี้ก็มีหอยทากเอาไว้ก่อนแล้วกันไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าเราจับหอยทากเนี่ยเราจะไม่จับเลเวลที่มันสูงมากนะครับผมอย่าง 200-300 ขึ้นไปเนี่ยหรือ150 ขึ้นไปมันก็ไม่น่าจับนะเพราะอะไรเหรอเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันใช้เค้กเกิน2หรือ3ชิ้นขึ้นไปเนี่ยถือว่ามันเปลืองนะครับเค้กเนี่ยกว่าที่เราจะทำได้แต่ละชิ้นมันใช้วัตถุดิบเยอะด้วยไงประเด็นโอเค หมีหมีหมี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 เซซมีมีเอาละผมเจอละหมีอุ้ยไม่ใช่นี่หว่านั้นก้อนหินให้ตายเหอะแล้วหมีอยู่ไหนวะเนี่ยอ้อย ไหนวะ อุ้ยมันใกล้มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงจ้าเอ๋ baby ขอส่องก่อนถ้าเวลเยอะพี่จะจับแต่ถ้าเวลน้อยพี่จะขย่ำให้มันตายห่าเลย เวลเยอะจับเวลน้อยหม่ำนะครับ <laughs> ถ้าเวลเยอะนี่จับเวลน้อยมัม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  good boy เลยปะไปต่อไปต่อเอาเทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ดเทเลเบิร์ดมาสิคำรามก่อน มันไม่เปิดเราก่อนด้วยนะครับไอ้พวกนี้แม่เวลาที่ขี่สไปโนนี่ raptor carno กับหลายๆตัวเนี่ยมันไม่ค่อยตีแล้วนะไม่ต้องพูดถึงกีก้าครับผมนี่แบบทั้ง map เนี่ยมันจะมีตัวไหนบ้างวะที่เปิดเราก่อนถ้าเกิดว่าเราขี่กีก้า มาสิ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  เฮ้ยกัดฟันแล้วนะเว้ย โอเคดันไปที่เก็บของอุ้ยไอเชี่ยอัพผิดไปอัพที่เก็บของหาหอกอะไรล่ะเฮ้ยว่าจะอัพโจมตีเอ้ยแล้วหมีอีกตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่น่าจะใช่อยู่ในนั้นนะ น่าอยู่แถวนี้แหละไม่น่าจะลงไปอยู่ในแม่น้ำอเมซอนหรอกใช่ไหมสวัสดีคาโน่คาโน่ก็ไม่โจมตีเราด้วยนะ พี่หมีพี่หมีอยู่ไหน เฮ้ยเอ้ยนี่ไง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  เลเวล60 bye bye พี่หมี อย่าอยู่เลยอย่าอยู่ให้โลกโลกเลยเวลน้อยขนาดนี้ไม่ใช่ความผิดของพวกแกหรอกเผอิญว่าฉันตามหาเวลเยอะแล้วจ้องจะจับมานะ ไปเดี๋ยวผมจะรับภารกิจฆ่าอาเจนต่อเลยนะคุณผู้ชมมันจะได้รับอานบลูปินของเจ้านกยักษ์เควสเซลด้วยคือตอนนี้ไล่รับพวกภารกิจฆ่าอะไรพวกนี้ให้มันหมดก่อนแล้วกันค่อยๆเคลียร์ไปนะครับผม เราลูกเสือของทีละลายบำลงบำนาดร้องไม่ถูกกันรู้หม่ำแม่งโอเคอีก7ตัวครับผมไม่เกินใจ เปิบปั๊บเปิบปั๊บไม่เกินใจบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เถื่อนมากเอาเสือเขี้ยวดาบเวลเท่าไหร่วะเนี่ยไม่น่าเยอะหรอกมั้งถ้าเยอะผมก็จับแค่นั้นแหละแต่ว่าไม่ได้ดูเลเวลไม่น่าเยอะ เฮ้ย450เลยนะเมื่อกี้ไอตัวแรกที่มันตายไป ฮัลโหล โอ้ยหามเอ้ยยิงจนพุหมดก็ยังไม่แบบยังฆ่าไม่หมดเลยนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าลำบากมากนะครับผมวิสัยทัศน์ในตอนกลางคืน ผมว่าเดี๋ยวตอนที่ผมเล่นเมกาทีเรียมเนี่ยผมจะทำ Shadow Steak ด้วยนะคงไม่แบบมาไล่ยิงพุทีละดอกสองดอกแล้วแบบไล่โอ้ยโอ้ยลงมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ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 ไปตีสูงกล้องแล้วตายยากจังวะ โอเคเรียบร้อยอ่านบลูปิงของเจ้านกยักษ์เควสเซลเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ค่าเกาะเท่าไหร่นะคุณผู้ชมปึ๊บมา โอเค อัพเป็น damage ไปแล้วก็ ว้าว297ใช้ได้ครับผมไป เดี๋ยวเราไปจับหอยทากกันดีกว่าเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเรื่องภารกิจ ฮึบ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  ขอน้ำผึ้งหน่อยครับนี่ก็จะเป็นน้ำผึ้งนะครับที่เราทำไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะรังผึ้งที่เรามาไว้โอเคได้น้ำผึ้งมา4ไหนะครับผม4กระปุกนะเอาไปจับหมีก็ได้จับเมกาทีเรียมก็ได้นะครับผมหรือจะแดกเองก็ได้นะนี่แล้วก็ sap ไอไม่ใช่ sap ไอ sap เนี่ยผมเคยบอกว่ามันไม่จำเป็นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราได้น้ำผึ้งแล้วแต่ว่ามันจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบในการ craft เลยแหละในการผสมเป็นเค้กเป็นอะไรพวกนี้นะประโยชน์ของเค้กนะครับจะสามารถฮิวเลือดสัตว์กินพืชได้ประมาณ500เลยนะ500หรือ800นี่แหละแล้วก็เป็นของชิ้นเดียวที่จะสามารถจับหอยทากได้นะครับผมมันก็เลยค่อนข้างจะทำยากนิดหน่อยเพราะว่าการที่เราจะได้น้ำผึ้งเนี่ยเราต้อง มาเสียบ sap แล้วก็ทำรังผึ้งแบบนี้มันเลยใช้ขั้นตอนนานนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตบินลงส่องหาก่อนนะว่าหอยทากแถวนี้จะมีหรือเปล่าอย่างที่ผมพูดไปครับผมว่าเราจะไม่ต้องจับหอยทากเยอะก็ได้นะไอหอยทากเนี่ยเราไปปั๊มซีเมนต์ได้ปั๊มออร์แกนิกโพลิเมอร์ก็ได้ไงที่สำคัญก็คือเวลาเราแค่กดออกเกมแล้วเข้ามาเฉยเนี่ยโพลิเมอร์ก็เต็มแล้วนะคาโนหวัดดีพี่จ๋า เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราเจอตอนต้นคลิปเลยแล้วกันน่าจะอยู่ทางฝั่งทางโน้นนะ บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะบินอาเจนจะบินไปมาแล้วพี่จะไปหาน้อง อยู่ใส่วะ โอเคอุ้ยรังบีเวอร์มันช่างยั่วยวนให้ผมเนี่ยลงไปจับจังเลยอะฮะลงไปขโมยจังมันช่างยั่วยวนให้ผมเนี่ยอยากจะลงไปขโมยจังเลยวะว่าแต่ตอนนี้หอยทากอยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่จะมาขโมยรังบีเวอร์ซะหน่อย เดี๋ยวนะ ยังไม่เคยกดทีที่ save เลยนะทำไมสัตว์มันถึงได้หายไปอ๋อ อาจจะโดน raptor นะครับผมสวบตายก็เป็นได้นะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยแต่ว่าจริงๆมันอยู่แถวนี้แหละครับผมหาไม่ยากหรอกนะแค่ตัวมันจะเล็กนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องใช้อาเจนก็ได้นะครับผมในการคีบนะเทอราโดดอนก็สามารถคีบได้นะครับผมแต่ว่าเทอราโดดอนเวลาคีบตัวอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยถนัดไงผมใช้เป็นอาเจแล้วก็นกยักษ์เควสเซลแต่ว่านกยักษ์เควสเซลก็แอบคีบยากอยู่นะแต่ว่ามันคีบไอ้นี่ได้ไงคีบไอ้สามเขาแล้วก็สเตโกนะครับผมเคยเล่นอยู่ในโหมดออนไลน์นะเล่นอยู่เซิร์ฟพีจีนะครับผมอุ๊ยอันนี้เลเวล180โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเผื่อมันใช้มากกว่า2ชิ้นนี่คือขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจรอน้ำผึ้งอ่ะ กลับมาเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะผมเคยเล่นอยู่เซิร์ฟจีนนะแล้วทีนี้ก็เคยเลื้อนๆอะสมัยที่เลื้อนๆเลยกูมีนกยักษ์เควสเซลใช่ไหมมันจะมีบ้านคนอะที่เขาไม่มีกำแพงอยู่มันเป็นโหมด PVE นะเว้ยอันนี้จะเล่าให้น้องๆฟังนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นในเซิร์ฟพี่ไทยหรือที่อื่นที่เขาแบบ ค่อนข้างที่จะมีคนดูแลอะไรพวกนี้หรือมีกฎก็อย่าไปหาทำนะครับอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ อันนี้เวลเท่าไหร่อุ้ยเวล45พอดีเลยเดี๋ยวคีบมันกลับเลยแล้วกันผมเคยเอาเจ้านกยักษ์เควสเซลเนี่ยไปคีบสามเขานะครับผมแล้วก็ไป วางไว้ในบ้านของคนนะครับผมเอ้ยพี่มันก็แค่สามเขาเฉยๆนี่ไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลยแต่บังเอิญว่าผมเนี่ยดันจังไรนะครับผมไปกดตีสามเขาแล้วเนี้ยสามเขามันก็เหมือนแบบโจมตีเราไงพอโจมตีเราแล้วทีนี้มันก็ไปติดเขาไปติดไดโนเสาร์เขาแล้วทีนี้เขาก็ตายแล้วบังเอิญว่าของเขาเนี่ยที่อยู่ในตัวมันก็ตกเฮ้ยไอ้บ้าด้วยความที่ผมเป็นคนดีนะครับผมก็เลยเก็บของเอาไว้ให้เขานะแล้วก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มาทวงคืนแต่อย่างใดนะครับผมก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยให้ผมแล้วนั่นเอง <laughs> จริงๆคือเขาไม่รู้แหละว่ากูเนี่ยเป็นคนทำไอ้ชิบหายโคตรชั่ว <laughs> คนเกรียนๆมีเยอะมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดเซิร์ฟแล้วก็เขามีกฎมีอะไรเหมือนเล่นด้วยกันแบบธรรมดาชิวๆพวกเนี้ยเราก็อย่าไปหาทำนะอันนั้นคือตั้งนานแล้วนะที่ผมเนี่ยไปเล่นในเซิร์ฟพี่จีนแบบแรกๆเลยถามว่าไปเกรียนเขาเนี่ยโดนเขาเกรียนบ้างไหมก็โดนแหละครับมันก็เลยแบบ เป็นอะไรพวกนี้นะและเกม ARK มันก็มีช่องโหว่ค่อนข้างที่จะเยอะโอเคอันนี้เราก็คีบมาจับที่บ้านแบบชิวๆเลยนะคุณผู้ชม ระวังมันตายด้วย เดี๋ยวยิงอีกทีนึงเอ้ยเดี๋ยวแม่งเอ้ยผมกดยิงมันเข้าแค่นิดเดียวแต่ไปกดแบบ <laughs> เอาปลายด้ามธนูตีไปแม่งเข้าโคตรเยอะเลย โอเควิธีการทำเค้กก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ไม่มีเครื่อง Industrial Cooker ก็สามารถทำได้ในหม้อทำอาหารนะครับแต่แค่ต้องใช้ถุงน้ำแค่นั้นเองโอเควัตถุดิบก็ประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างจะคราฟไวหน่อย ได้มาละเค้กเดี๋ยวเราให้หอยทากกินกันเลยครับผมหอยทากกูอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงโอเคผมจะทำการยัดยาคูณ10ให้น้องนะแล้วก็เอาเค้กวางเข้าไป เป็นหาอะไรไม่กินนะเฮ้ย กินสิวะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวต้องออกเกมเข้าใหม่คุณผู้ชม น่าจะแบบมีอะไรผิดพลาดโอเคเมื่อกี้ผมก็ทำการออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับก็เสียเค้กไปฟรีๆอันนึงนะไปกดป้อนมันไม่ได้กินเองไงไอ้บ้าแต่ว่าใช้ยาคูณ10ชิ้นเดียวก็น่าจะเกินพอแล้วไม่ได้มีปัญหาเนาะ โอเค รอมันกินครับผมระหว่างนี้ผมว่าจะทำ Shadow Steak รอนะ โอเคแล้วก็ narcotic โอเคเมื่อกี้ผมว่าอยู่ผมลืมอะไรผมลืม narcotic นะครับไปถ้วยหนึ่งพวกส่วนผสมอะไรแต่ละอย่างวิธีการทำของอันนั้นอันนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้ในแอป Dodo Deck เลยนะให้ตายสิ Mejoberry หมดเจ้า ไม่มีโอเคมีอยู่ไอตัวนี้ ไอเจ้าไทโจมีอยู่นะครับผมแหมสัตว์นี่เดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่แล้วกันทำบงทั้งบ้านเอาอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับผมไอ้บ้านที่ว่าจะทำลิฟต์นี่ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะหอยทากมานี่จับเสร็จแล้วผมทำกรงพิเศษให้มันแล้วนะครับผมจริงๆถ้าแบบว่าใครไม่ได้ทำเป็นบ้านแบบนี้ทำแค่กรงก็พอแล้วนะในการหยิบเจ้าหอยทากนะครับผมเอาแล้วมันไม่เปิดประตูให้ผมเนี่ยสงสัยต้อง ขว้างทิ้งก่อนโอเคเข้ามาอยู่ในนี้เลยเจ้าหอยทากอย่าลืมนะครับที่จะกดให้มัน enable wandering นะครับผมเพื่อที่ว่ามันเนี่ยจะได้ปั๊มซีเมนต์แล้วก็ organic polymer ให้เรานั่นเอง <laughs> นี่ยังไม่ทันจะเดินเลยได้ไอซีเมนต์มาแล้ว100ถือว่าสวยงามโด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 เดี๋ยวพ่อหาผัวหาเมียมาให้นะลูกแต่พ่อก็ไม่ได้ดูเพศเองอะว่าเองเพศอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเอาปิดประตูไม่ได้วะ โอเคสงสัยมันไกลเกินเมื่อกี้ โอเคตอนนี้เราก็ได้ Shadow Stick มา2อันแล้วนะใช้เนื้อชิ้นใหญ่อะจริงๆมันหาไม่ยากหรอกครับผมเพื่อพวกวัตถุดิบแต่ละอย่างแต่มันค่อนข้างที่จะต้องเก็บบางครั้งที่เราแบบออกไปผจญภัยอะไรพวกนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของอะไรพวกนี้ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหน้าถ้ำเมกาโลซอรัสเลยเนาะว่าจะจับเจ้าเมกาโลซอรัสแหละมารีวิวคือตอนนี้บาริโอนิกถามว่าเลเวลสูงก็จริงนะมันเป็นยอดอาชาแต่ว่ามันยังเล่นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะผมว่าเพราะว่าแบบตัวมัน damage ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าอัพก็ต้องเน้นหน่อย damage เลยว่าจะไปจับเจ้าเมกาโลซอรัส เอ้ยอยู่ไหนโอเคกู search แม่มจบปัญหานี่นะครับถ้าเกิดว่าใครหาไม่เห็นก็สามารถ search เอาได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลยังไม่ถึงนะมันก็ไม่ขึ้นนะครับต้องเลเวลใกล้เคียงหรือใกล้จะถึงก่อนนะ วัตถุดิบก็ใช้ตามนี้เลยครับคุณผู้ชม รอสักครู่รอสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเตรียมของด้วย เอ้ยเดี๋ยวของอีกหนึ่งชิ้นไม่ครับไม่ได้เลยครับผมนี่กับดักหมีต้องมีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอายาคูณ10นะครับแล้วเจอกันอีกทีที่ถ้ำเมกาโลซอรัสเลยละกันไปกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าถ้ำของเจ้าเมกาโลซอรัสแล้วนะแล้วผมก็ได้มากับเจ้าบาริโอนิกนั่นเอง ผมจะถือคบเพลิงหรือว่าใส่หมวกไฟดีวะมันถึงจะเฟี้ยวกว่า เฮ้ยผมได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเราใส่เป็นหมวกไฟดีกว่าครับผมเราจะได้กดตีซูมกล้องได้ไงแต่ว่ามันโกงก็จริงนะไอตีซูมกล้องแต่ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับยิ่งตอนที่เราโดนลุมนะมีโอกาสที่เราจะโดน bug ตีซูมกล้องซะเองแล้วตายห่าก็ได้นะครับผมอย่าลืมว่านี่คือโหมด Hardcore Brutal นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าซีรีส์นี้จบตายก็คือจบเลยนะไม่รู้ว่าจะดำเนินไปได้กี่ part ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาใจช่วยผมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคไปค่อยๆย่องค่อยๆย่องหาเจ้าเมกาโลซอรัสครับผมหมาสิถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์บินก็ใช้มีดฟันนะครับผม ข้อดีของเกม Ark Mobile นะผมชอบคืออะไรรู้ไหมเวลาที่เราอยู่บนหลังสัตว์นะเว้ยสัตว์มันจะไม่สามารถโจมตีเราตรงๆได้ไงปกติค้างคาวถ้าเกิดว่ามันเข้ามาโจมตีเรามันน่าจะโจมตีเป็นคนแบบตรงๆได้เลยเนาะแต่ว่าอันนี้คือมันจะแบบ เหมือนเราให้เลือดสัตว์อะเป็นแทงให้เราก่อนแล้วเราก็เป็นตัวทำ damage นะครับผมนี่ไงเมกาโลซอรัสแต่ว่ามันเนี่ยเวลน้อยเกินไปอุ้ยโดน bug ตีซูมกล้องไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวถอยหลังตีครับถอยหลังตีครับค่อนข้างจะเดือดนิดนึงนะคุณผู้ชม สำหรับน้องๆที่ไม่อายุยังไม่ถึง100 ปีก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมความมันในที่นี้อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจะ เลียนแบบแล้วก็ทำตามแต่ไดโนเสาร์ของท่านอาจจะตายได้นะ <laughs> ไม่หรอกพี่ผมว่าผมตึงกว่าพี่อีกจริงๆตัวที่ลงถ้ำมันโหดก็มีตั้งเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมาป่าเอยเสือเขี้ยวดาบเอยนะ baryonyx ดีมันค่อนข้างจะผิวเฉยๆไง ไม่ผิวเท่าหรอกแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ เอาง่ายๆคือผมอยากขี่แหละโอเค อุ้ยลืมกดรับไอ้นี่ภารกิจฆ่าแมงมุมนะแล้วมันจะได้ปืนลูกซองไงแต่ไม่เป็นไรจริงๆจะกดรับภารกิจได้มันก็น่าจะต้องเก็บ artifact ของถ้ำนั้นแล้วก็ออกไปข้างนอกก่อนนะครับไม่งั้นภารกิจมันก็จะโดนยกเลิกเหมือนเดิมนะอยู่บนนี้ไม่มีเมกาโลซอรัสใช่ไหมโอเคน่าจะต้องลงไปข้างล่างนะครับผมจับสักเวลประมาณ150ก็พอแล้วนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ ถามว่าอยากได้เลเวลเยอะไหมอยากได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะเจอเวลเยอะหรือเปล่าหน้าถ้ำเมื่อกี้ก็เลเวล40แล้วไง เลเวล40 30หรือแค่50เองนะผมจำไม่ได้มาดิมาดิมาดิค้างคาวค้างคาว เวลเยอะนักหรอพวกมึงอ่ะอุ้ยตะขาบตะขาบตะขาบ ตะขาบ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 ไอ้ยิ่งอีตะขาบเนี่ยต้องระวังดีๆนะตอนกดตีซูมกล้องตัวมันตีแรงนะเว้ยใช่เล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวอุ้ยผมว่าเดี๋ยวอุ้ยอันนี้ก็เลเวลแค่30เองอ่ะ โอ้ยมันเวลน้อยกันเลยวะ เฮ้ยเห็นแล้วหงุดหงิดเห็นแล้วมันหงุดหงิดงุนงวยว่ะ ฆ่าทิ้งแม่มเลยฆ่าทิ้งแม่งเลย มันจะมีเลเวลเยอะกว่านี้ไหมฮะ มาสิมาสิมาสิแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมเจ้าเมกาโลซอรัสเนี่ยตอนเช้ามันจะนอนแล้วตอนเย็นเนี่ยมันจะตื่นมาใช้ชีวิตและตัวมันเนี่ยก็มี skill ล่องหนด้วยนะคุณผู้ชมโอเคเมื่อกี้เห็น โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือพูดว่าอะไรนะต้องการเลเวล150ใช่ไหมแล้วก็ดันมาเจอเลเวล150เป๊ะๆเลยสมพรปากไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวไอ้นี่มึงเล่นกับไพ่บ่เล่นเล่นกับไพ่บ่เล่น ตะขาบ2ตัวเหรอเฮ้ยจังหน้าอยากหยืยอยากหยืยอยากหยืยอุ้ยเลเวล270ไอ้เชี่ยเอ้ยต้องเอาหน่อยละต้องเอาหน่อยละเดี๋ยวผมว่าไม่ได้การละ ต้องควบคู่กับการกดตีซูมกล้องอีกดีครับผมโอเคให้มันตีเรามาก่อนนะแล้วก็กดตีซูมกล้องสวนไปสวนไปกะจังหวะแล้วก็อะไรดีๆนะ โอเควางกับดักไปปุ๊บวางกับดักปุ๊บมันตื่นปั๊บ <laughs> แต่ว่าตัวมันช้าผมตอนเช้าไม่ต้องกลัวนะเจ้าเมกาโลซอรัสมันโหดแค่ตอนกลางคืนนะ มาดิมาดิมาดิโคตรชิวอะโคตรชิวอะ แกน่ะโดนฉัน จับแล้วแหละโอ้โหหลบหลบหลบมีความหลบมีความหลบเรียบร้อยเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงฝั่งนู้นด้วยนะหลังจากที่จับเสร็จนะคุณผู้ชมแล้วก็เอาเนื้อชิ้นใหญ่มาดิเจ้า baryonyx แกน่ะไม่กินหรอกใช่ไหมเนื้อชิ้นใหญ่อะ ไปเสริม damage ให้มันครับผมกะว่าถ้าเกิดมันอาจจะตีไม่แรงนะแต่ถ้าเกิดลงน้ำแล้วกดปั่นซูมกล้องแบบได้ damage แรงๆเลยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ ฟินน่าดู ตรงนี้ artifact เดี๋ยวขอเอื้อมเก็บอย่าลงไปในน้ำเด็ดขาดนะครับผมในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวแต่ว่าในเกม ARK เนี่ยในน้ำมีปลาปิรันย่า บนบกก็มีงูเปิบมา มึงคิดจะพากชีวิตใครวะเมื่อกี้ กัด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 แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอมาซีมาซีมาซีเฮ้ยอย่าไปโดนเมกาโลซอรัสกูนะเว้ยมันจะเสีย effect taming แม่ม เวลยิ่งไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อุ้ยผมคิดออกแล้วมาลงมานี่เลยพวกมึงอ่ะมึงเจอนี่ไงนี่ไงนี่ไงปั่นพายุซูมกล้องได้รอแป๊บนึง เดี๋ยว รู้เรื่องกูตายกันเป็นเบื่อตายกันเป็นเบื่อตายกันเป็นเบื่อ นี่ไงครับคุณผู้ชมครับที่เลือกเอา baryonyx มานะ ไอเชี่ยโคตรเดือดเอาอยากลองอีกเหรออยากลองอีกพี่ก็จัดไอ้อุ้ยงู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  ว้าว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  โคตรสุดหาแอ่งน้ำแล้วก็ใช้ท่า Tornado Dash นะครับผมกดซูมกล้องนะเอาปลาปิรันย่าปลาปิรันย่า โอ้โห เอางูงูงูพอแล้วพอแล้วพอแล้วขี้เกียจลงน้ำแล้วขี้เกียจลงน้ำแล้วตายตายตายไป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 เฮ้ยมันยังไม่หมดอีกแล้ววะเนี่ย มาสิมาสิแมงปองแมงปองมาแรงปองมาแรงปอง สรุปมันเรียกว่าแมลงป่องหรือแมงป่องวะน่าจะแมงป่องเนาะใช่ปะ โอเคทุกอย่างก็น่าจะสงบลงด้วยดีแล้วนะคุณผู้ชม เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันโอ้โหเนื้อเต็มเลยเดี๋ยวต้องเคลียร์พวกเนื้อพวกอะไรออกนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะหนักไงแล้วที่สำคัญก็คือมันกินแต่เนื้อปลานะครับผม อุ้ยผมว่าเอาใส่มันแล้วค่อยกด ดับออดีกว่าโอเคเอาเนื้อปลามาแล้วก็กดอุ้ยลูกธนูลูกธนูโอเคแล้วก็ drop อไปเนื้อชิ้นเล็กก็ drop อไปนะครับผมจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาไงโอเคแล้วก็เอาไว้แต่เนื้อปลาก็พอละสำหรับเนื้อชิ้นใหญ่นะครับผมและยาคูณ10ขึ้น 28.9% โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีน่าจะประมาณ4ชิ้นครับผมไปเอามาแววนี่นะคุณผู้ชมครับมันก็ตามออกนอกถ้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าเรซี่นั่นเองเรื่องที่น่าแปลกก็คือหลังจากที่ผมเนี่ยขี่ baryonyx ออกมานะครับผมแล้วพอมันโผล่หน้าถ้ำเลยเนี่ยแล้ว Megalosaurus เนี่ยมันเหมือนมันตามไม่ทันใช่ไหมแต่เวลาที่เราออกมานอกถ้ำมันก็เหมือนจะ warp ออกมาข้างนอกพร้อมผมเลยนะนี่กดเลื่อนลงซ้ายจะเป็นการคำรามนะครับผมแล้วก็ถ้าเลื่อนขึ้นเนี่ยจะเป็นการคาบสัตว์นะครับผมลองตีไปก่อนตีไปก่อนนี่ skill ล่องหนเห็นไหมครับผมว่าดอกแรกเนี่ยมันอาจจะมีเมาๆนะมันอาจจะมีสวนเรามานะครับผมแต่ว่าหลังจากที่เราตีขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าสัตว์ตัวอะไรก็ตามใน map เนี่ยมันจะมองไม่เห็นเรานะคุณผู้ชมคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ over นะเดี๋ยว T-Rex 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 ดู T-Rex T-Rex คำรามคำรามไปสิคำรามไปคำรามไปไม่รู้ว่าตัวอะไรไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรตีนะครับผมคำรามได้อย่างเดียว <laughs> จริงๆไอ้แมงป่องหรือแมงมุมพวกนี้มันก็เดี๋ยวนี่กดเลื่อนขึ้นนะครับผมเป็นการคาบเป็นไงล่ะคาบพาราซอยอย่างนี้เลยแล้วก็กัดกัดกัดสะบัดโอ้โหน้ำลายกระเซ็น จริงๆอ่ะไอการที่แมงป่องกับแมงมุมพวกนี้มันมี skill ล่องหนก็จริงนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของความไวแล้วก็ damage เนี่ยเมกาโลซอรัสมันค่อนข้างที่จะพิ้วอ่ะไงแต่ข้อเสียก็คือมันเล่นได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราทำ Shadow Steak แล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถโลดแล่นในค่ำคืนแห่งนี้ได้นี่ up ไปเลยเลือด ให้ถึงหมื่นก่อนเน้นเลือดไปถึงหมื่นครับผมคลิปหน้ามันน่าจะ มีเลือดหมื่นกว่าแล้วก็ damage สูงกว่านี้แหละ <laughs> น่าจะได้ไปหาฟาร์มเลเวลกันนะครับผมมาสิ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 โหสะใจอะ ตัวแม่งเล่นมันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะลงไปจับเนี่ยถ้ำนี้มันก็แอบยากอยู่นะนี่เป็นไงล่ะคาบ raptor ผมอุ๊ยชิบหายแล้วเช้าแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร raptor level 270ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคาบนะเดี๋ยวคาบเป็นไงล่ะดูดิทำอะไรเราไม่ได้เลย โอ้โคตรสุดโคตรสุด เอาเรื่อง เฮ้ยมันเช้าด้วยว่ะแต่ยังเล่นไม่หนำใจเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอีกทีรอมัน มืดรอมันกลางคืนก่อนเฮ้ย ขออีกตัวแล้วกันดูแบบใกล้ๆคุณผู้ชมแล้วกดตีนะโอ้โหนี่เป็นไงล่ะมันแบบกระซวกนะน้ำลายกระเซ็นเลยอะ เปิ๊บปั๊บเปิ๊บปั๊บปบเปมปั๊บเป๊บปบเปมปั๊บเป๊บอะไรอะอะไรอะดีโมโพดอนงงไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรตีโอเค Shadow Steak หมดพอดี2ชิ้นไป เดี๋ยวขึ้นเขาไปดีกว่าเผื่อว่าจะเจอเจ้ากีแกโนซอรัส <laughs> โคตรเก่าอ่ะตอนนี้คือจะเล่นแม้กระทั่งกีก้าแล้วนะไม่สนแล้วนะอาเจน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 เอ้ยทำไมผมกดท่าหนึ่งแล้วมันไม่มี damage วะไอ้กดเลื่อนขึ้นอ่ะกดเลื่อนขึ้นซูมกล้อง โอเคโคตรเบาไอ้ท่ากดคาบอ่ะถ้าเกิดว่ากดโจมตีเป็น damage ไม่ได้เลยนะมันน่าจะแบบได้แบบคาบอย่างเดียวไง แต่ไม่เป็นไรมันก็ทำมาเพื่อสิ่งนั้นแหละไหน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 บนเขาไอ้นี้มีกีก้าไหมอุ้ยแต่พูดถึงคือไอ้ตัวนี้มันปีนเขาค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะดูดิ คือ เฮ้ยมันปีนเขาเก่งจังวะ เฮ้ย ดูดิทางแม่งอย่างชันโคตรอวยโคตรอวยตอนนี้อวยแล้วตอนนี้อวยแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไหนดูซิว่าบนเขาแห่งนี้มันจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าอ๋อเอาตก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 โอเคปีนต่อไปมีกีก้าหรือเปล่ามีกีก้าหรือเปล่า มีตัวอะไรน่าสนใจไหม เฮ้ยไม่มีวี่แววนะครับผมไม่งั้นนี่ได้ปรับกันสักหน่อยไอ้กีก้าเนี่ยเก่งนักหรอมึงเสียทีนะผมข้อเสียของตัวนี้คือมันเล่นไม่ได้ทั้งวันนะครับผมตอนเช้ามันจะนอนเอ้ยอลูโซรัสโหจ่าฝูงเลเวลแค่75เองเหรอ เลเวลแค่75เองเหรอพี่ กัดหน่อยเลยกันเอ้ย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 มันสวนโอ้โหโอ้โห มันสวนดอกหนึ่งก็จริงครับผมแต่ว่ามันกัดแบบให้เราติดสถานะเลือดไหลนะ ไอ้เชี่ยกูเริ่มคิดใหม่แล้วถ้าเกิดว่าไปกัดกีก้าแล้วโดนสวนดอกแรกตายทำไงวะเนี่ย ว้าวพี่คำรามอย่างนี้มึงอย่าคำรามเออจริงไหมถ้าเกิดว่าเจอกีก้าแบบเลเวล450เลยมันล่องหนก็จริงแต่ถ้าเกิดมันสวนดอกแรกแล้วเราตายเลยเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันนะ <laughs> ว่าไหมถ้าเกิดว่าเจอสวนดอกแรกแล้วตายเลยก็น่าคิดนะครับผมอะไรอะไรอะไรพาชี่พาชี่พี่ขอคาบหน่อยละกัน มัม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  โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโอเคเดี๋ยวขออีกตัวก่อนขออีกตัวก่อน ตอนแรกหัวมันดันนะครับผมแต่ว่าหลังๆไปไปมาๆเนี่ยมันก็ไม่รู้แล้วตัวอะไรตีมัน ตายห่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมไปละบ๊ายบาย วิศพของเจ้าอโลยตัวแรกมันลอยมานี่เลยวะ